เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคยก่อนนี้มาอยู่กับ Armored Warfare กันเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> แน่นอนว่าวันนี้อยู่กับเจ้า Challenger 2 ATDU Full Upgrade นะผมก็ผมได้อัปเกรดคันนี้ไปเกือบเต็มแล้วแต่อุปกรณ์ผมยังใส่ได้แค่3อย่างนะนี่ฮะผมอัปเกรดเต็มหมดทุกอย่างแล้วซื้อหมดทุกอย่างยกเว้นอันนี้ครับปลดอุปกรณ์ช่องที่4ซึ่งผมยังซื้อไม่ได้ยังวิจัยไม่พอ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันสามารถแค่นี้ก็เหลือแหละแล้วเอาจริงว่าผมใส่แค่3อย่างก็เหลือๆครับมันสบายๆแล้ว ก็คิดเยอะโอเควันนี้ผมจะมาโชว์ศักยภาพของเจ้า Challenger 2 ให้ดูกันนะฮะว่าอัปเกรดเต็มแล้วเนี่ยมันโหดขนาดไหนและจุดเด่นมันคืออะไรนะเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังครับผมรูปร่างดีไซน์ก็คือ Challenger 2 ที่มีการเสริมเกราะให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะผมนี่ฮะมีแผ่นเกราะ Space Armor เยอะเลยติดรอบคันเลยทีเดียวนะฮะแล้วแผ่นใหญ่ด้วยแล้วหนาด้วยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปฮะเห็นแบบนี้นี่มันกันลูกจรวดลูก missile อะไรได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยหันแบบเนี่ยทำสเกตแบบเนี้ยปกติเขายิงเข้านะอันเนี้ยโอ้โหเด้ง <laughs> เด้งบ่อยเด้งบ่อยโอเคมาเดี๋ยวมาพูดถึงสเปคกันดีกว่านะฮะก็แน่นอนว่า Challenger 2 ATDU เนี่ยมันเป็นปืน140มิลลิเมตรครับผม เป็น cannon 140มิลลิเมตรมีกระสุนอยู่ทั้งหมด4แบบให้ใช้นะครับผมแน่นอนว่าผมใช้เป็นอัพสุดทุกอย่างครับใช้เป็นลูกเขียวอัปเกรดแล้วก็ลูก AP แบบอัปเกรดครับผมผมจะพูดแค่2ลูกนะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปไปแล้วผมจะเอาแบบรูปรัดเลยกัน ผมเรียกว่าลูกเขียวแล้วกันนะลูกเขียวอัปเกรดเนี่ยเจาะอยู่ที่610ครับผม damage เฉลี่ยอยู่ที่800นะฮะถามว่ามันเจาะน้อยแต่มันดียังไงข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดยิงเข้าอ่ะแล้วตรงนั้นน่ะไอ้ตรงส่วนที่ยิงไปอ่ะมันมีจุดอ่อนอ่ะมันจะทำให้สร้างความเสียหายได้รุนแรงมากขึ้นครับผมอย่างเช่นว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นรางกระสุนใช่ป่ะถ้าใช้เป็นลูก AP อ่ะยิงไปอ่ะเปอร์เซ็นต์รางกระสุนระเบิดอ่ะมันน้อยแต่ถ้าใช้เป็นลูก heat ลูกเขียวยิงเข้าไปเปอร์เซ็นต์รางกระสุนระเบิดอ่ะภายในนัดเดียวอ่ะมันมีครับแต่ทีนี้ว่าส่วนใหญ่อ่ะมันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยถ้าจะให้เกิดขึ้นบ่อยต้องนี้ฮะต้องใช้ความสามารถของผู้การซาบีน่าครับผมผู้การซาบีน่าเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับโมดูลเพิ่มขึ้นอีก 47% ครับผมเพราะฉะนั้นทำให้เปอร์เซ็นต์ยิงนัดเดียวรางกระสุนระเบิดหรืออุปกรณ์เสียหายภายในนัดเดียวมันเยอะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะเล่นสายลูกเขียวก็ต้องใส่กับผู้การซาบีน่าครับผมแต่ถ้าเกิดใครเล่นสายลูก AP ก็ไปใส่ผู้การคนอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบนะอันนี้ผมแนะนำเฉยๆนะฮะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ได้ทดลองอะไรใหม่ๆครับ <laughs> โอเคแล้วก็ลูกที่ผมเอาไปลูกนึงก็คือลูก AP แบบอัปเกรดครับผมลูกอัปเกรดเนี่ยเจาะอยู่ที่800นะฮะ damage เฉลี่ยที่945 damage เฉลี่ยใช้ได้เพราะปืนมันใหญ่ครับแล้วก็อัตราการเจาะเกราะถือว่า น้อยไหมอาจจะน้อยกว่า MBT คันอื่นครับ ถ้าเป็น MBT คันอื่นเนี่ย อย่างเลอแคร์ T4 ก็เจาะอยู่ที่ 875 T14 T14 อมตะเจาะอยู่ 800 ก็ใกล้เคียงกัน แต่กระสุนมันเล็กกว่า มันเป็นปืน 125 นะของ T14 ไอ้รถถังที่เจาะดีสุดรู้สึกจะเป็นของ Leopard 2 AX Tier 10ไอ้คันนั้นเจาะลูก AP เจาะ 900 ลูกฮีเจาะ 1,000 1,100 ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าผมยังวิจัยไม่ถึง <laughs> reload อยู่ที่ 9.1 วินาทีนะครับผม ก็ผมแน่นอนว่าผมใส่เป็นโหลดเร็ว2เรียบร้อยนะ ก็โหลดอยู่ที่ 9.1 ฮะ DPM มันอยู่ประมาณ 5,200 แต่ไม่ต้องใส่ใจครับ DPM อ่ะ เพราะว่ามันนับจาก damage pure ๆไง damage pure ๆมันอยู่ที่ประมาณ 800 ครับ แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดเรายิงรางกระสุนระเบิดเนี่ย มันจะได้ damage เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจเรื่อง DPM มากครับ ยิงรางกระสุนระเบิดเดี๋ยวได้ damage เพิ่มเองแหละ เรื่องคันนี้ไปอยู่ที่ 4,500 ครับผม ส่วนเรื่องของเกราะนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ แข็งโป๊กแม่งเอ้ยเหมือนเอามือไปต่อยหินนะ <laughs> โคตรแข็งเลย คือคันนี้มันเป็นรถถังสายวิจัยที่สามารถอยู่ยงคงกระพันได้แทบจะไม่ต้องเกิดใหม่เลยด้วยซ้ำมันเป็นรถถังเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆครับ ที่เริ่มต้นเล่นนะ แต่คนส่วนใหญ่เขาก็อาจจะเล่นรถถังที่ชอบไปแหละ อันนี้ผมก็เข้าใจครับ แต่ผมแนะนำว่าควรจะมีรถถังที่เอาไว้ใช้ลง ด่านคูณ10หรือผมเรียกสั้นๆว่าลง raid แล้วกันฮะ ลง raid อะคูณ10เนี่ยแหละ เพราะด่านมันยากไงผมเลยเรียกว่าลง raid แล้วกัน ประมาณนี้ฮะ พอมีรถถังลง raid แล้วมันจะหา EP สบาย มันจะป้ายคันอื่นง่าย อันนี้ขอให้เข้าใจตรงกันนะฮะ มาความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถามเรื่องความเร็วมากครับ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น อัตราเร่งอยู่ที่ 6.09 วินาทีครับผม อัตราเร่งมันออกตัวอื่นๆอยู่แล้ว เพราะว่ารถถังมันหนัก 77 ตันเนี่ย เบาก็แย่แล้ว 77 ตันนี่มันโคตรหนักเลย มันช้านะฮะ เพราะฉะนั้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับความเร็วการหมุนตัวรถอยู่ที่ 34 องศาครับผม ก็กลางๆนะฮะ คันมันใหญ่ แล้วมันหนักด้วย ค่าพางอยู่ที่ 14% ครับ ไม่ต้องใส่ใจมาก ค่าพาง ระยะการมองอยู่ที่ 413 เมตรครับผม ไอ้ Challenger 2 ATDU เนี่ย ระยะการมองมันค่อนข้างจะดีนะฮะ ค่อนข้างจะดีกว่า ABT คันอื่น เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้นะฮะ มุมกดนะฮะ มุมกดอยู่ที่ -8 นะครับผม มุมเงย 20 ฮะ อันนี้เป็นโหมดปกตินะฮะ ไม่ใช่โหมดไอ ไฮดรอลิก ถ้าเป็นโหมดไฮดรอลิกเนี่ย มันจะได้มุมกดอยู่ที่ -11 นะฮะ แล้วก็มุมเงย 23 ครับผม มันจะได้มุมกดเพิ่มขึ้น มันเป็นอานิสงส์ของมุมกดไฮดรอลิกนะฮะ ก็เลยได้มุมกดที่เพิ่มขึ้น แต่อาจจะไม่เท่ากับของ K2 นะฮะ K2 เขาอยู่ที่ -16 นะครับผม ดั้งเดิมมันอยู่ที่ -11 เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่า ใครที่ชอบมุมกดเยอะๆก็ไปได้สาย K2 ได้นะผม แต่ อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างจะบางครับ แล้วถังทางผ่านเนี่ยของมันเนี่ยเล่นยาก ส่วนใหญ่เล่นยาก มาความแม่นยำครับอยู่ที่ 0.11 ครับผม ก็แม่นอยู่แล้วนะครับ เนี่ยผมอัพเต็มด้วยไง ก็เลยปืนแม่น แม่นใช้ได้ แต่ aiming time อยู่ที่ 2.2 วินาทีครับผม มัน เล็งนานไปนิดนึง 2.2 อาจจะนานไปนิดนึงครับ แต่ก็ไม่ต้องใส่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นปืน 140 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นก็ต้องเล็งนานหน่อย ถ้าเกิดเล็งเร็วก็แย่แล้ว แล้วก็ ความเร็วการหมุนป้อมครับผมอยู่ที่ 30 องศานะฮะมันช้ากว่าเพื่อนเลยนะ เพราะว่า คือป้อมมันหนักอะเกาะตรงส่วนป้อมนี่คือเป็นส่วนที่แข็งที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยหันป้อมช้า แต่ก็แนะนำว่าพยายามเล่นรักษาระยะครับ ถ้าเกิดเราโดนบอทเข้าประชิดอะหรือโดน player เข้าประชิดอะเราจะสู้เขาไม่ได้ มันจะหันป้อมไม่ทันครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วย แล้วถ้าเกิดเขาอ้อมหลังมาได้ปุ๊บคือรถถังไอ้ Challenger นี่คือเสร็จเลยนะฮะ คือจบเลยนะทำอะไรไม่ได้เลย หมุนป้อมมันช้ามาก แล้วก็กดปืนไม่ลง เพราะว่ามันติดตรงส่วนนี้ฮะ ส่วนของไอ้เครื่องยนต์ เห็นป่ะเนี่ยตรงมันจะมีส่วนที่มันเป็นนูนๆขึ้นมา ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนของเครื่องยนต์ครับ มันทำให้เรากดปืนไม่ลง แล้วเวลาเขายิงมาเขายิงเราได้ แต่เรายิงเขาไม่ได้ เพราะว่าเราโผล่แต่ เขาจะโผล่มาแค่หัว แล้วเราจะกดปืนไปยิงเพจล่างเขาไม่ได้ แต่เขาว่ายิงเราได้เพราะเขายิงจากข้างหลัง มันข้างหลังมันบางอยู่แล้ว โอเคมาพูดถึงเรื่องของ skill กันดีกว่านะครับผม skill ก็จะมี skill ที่ชื่อว่า Dynamic Suspension ก็จะเป็นการ ย่อตัวรถลงทำให้ จุดอ่อนที่ศัตรูจะเห็นเราอ่ะ มันจะน้อยลงไปอีกครับ ก็คือช่วงล่างอ่ะ มันจะมีช่องไอจะมีช่วงเล็กๆอยู่ที่ AI หรือ Player มันสามารถยิงได้ใช่ไหมแต่ทีนี้การย่อตัวรถลงอ่ะ จุดอ่อนตรงนั้นมันก็จะเล็กลงไปอีก มันทำให้ยิงยากมากขึ้นครับผม เพราะฉะนั้นรถคันนี้มันก็จะแข็งขึ้นนะ แต่ข้อเสียก็คือตัวรถมันจะช้าแล้วก็ ไม่สามารถไต่ขึ้นเนินได้สะดวกครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่าควรตัวไหนตอนไหนควรกดตอนไหนไม่ควรกดก็อันนี้ก็ไปลองเล่นกันได้ดูกันได้นะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่านะครับผมกับ Challenger 2 ATDU Full Upgrade นะครับผมว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงฮะ ไปลุยกันเลย โอเคฮะมาอยู่ในห้อง tier 9 tier 10 กันนะครับผม มีรถถัง ABT อยู่ทั้งหมด 2 คันนะฮะ ก็คือ Challenger 2 ทั้งคู่เลยครับผม Challenger 2 ATDU ทั้งคู่นะ แล้วก็มี Tank Destroyer 2 คันก็คือ T15 Armata กับ BABT 72 ครับผม Terminator แล้วก็มีอัตราจอด้วยนะผม PLZ 05 นะ ไอจอนี่เป็นปืนจอนแม่นจอนแม่นหรือเปล่าเนี่ย หรือจอนปืนสต็อก <laughs> ถ้าปืนสต็อกก็เหนื่อยหน่อยนะ โอเค เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวมาฮะ ไปตะลุยแนวหน้าเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับผมไปแนวหน้าแล้วผม อย่าไปกลัวครับรถถังเราแข็งอยู่แล้ว ไม่เข้าเว้ยเฮ้ยไอ้ Hunter มันหนาเว้ยเฮ้ย รถถังที่แปลกที่สุดแล้วที่ผมเคยเจอ ก็มันไม่รู้น่าจะกันได้มันกันได้เนี่ยผมงง แผลขาดครับ ด้านข้างเรียบร้อย เฮ้ย B Ender พนม เอาโดนล้อ ชนก็ได้ นี่อะชนเอา รถถังเราหนักไงชนแล้วแรง วิก โหคันนี้มีแต่รถตึงๆอ่ะ review จะ review ได้ไหมเนี่ย เอาไม่โดนเฉย เนี่ยมันมีแต่รถตึงๆอ่ะจะ review ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเรามายืนแข็งเฉยๆก็พอแล้วกันเนาะ ให้ตายเถอะ เฮ้ยโอ้โหด้านหน้าใครวะยิงเข้าด้วย TL อ๋อคันนี้จอดดี เรียบร้อยแท็กขาด เมื่อเขาว่า รางกระสุนระเบิด พ่อหนุ่มรางกระสุนระเบิดเหรอนี่อ่ะซ้ำไปครับ ผู้การกับคนยิงตายแล้วแหละ <laughs> พ่อหนุ่มรางกระสุนซ่อมเสร็จยัง ซ้ำเลยครับผม เฮ้ย Challenger 2ว่ะ เฮ้ยหันตูดแบบนี้โดนนะเนี่ยเอาไปเลยให้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอาไม่โดนเครื่องยนต์แฮะ เอ๊ะก็เด้งดีนะไม่โดนเหรอ แม่งเอ้ยบังด้วย ไอเวนเอ้ย T15 ไม่เป็นไรเราได้แต้มสปอตอยู่ เฮ้ยเหมือนเขาว่า ขอลากระสุนนะลากระสุนเอ้ยนี่ไงลากระสุนระเบิด รอ ยัดไปฮะรางกระสุนระเบิดอีกรอบหนึ่ง <laughs> รางกระสุนระเบิดอีกรอบหนึ่ง นี่แหละความสะใจของ ATDU ก็ตรงนี้แหละครับ เฮ้ย TTB เอ้ย TTB รางกระสุนอยู่ไหนวะลืม เอาไม่เข้า โอ้โห T15 แม่งรูซะ คือต้องทำใจไว้ด้วยนะครับว่าไอ้ Challenger 2 ATDU เนี่ย มันเป็นรถถังเอาไว้ใช้ลง raid นะ raid ที่ผมพูดถึงก็หมายถึงคูณ 10นะครับ ผมเรียกมันว่า raid เพราะว่ามันเป็นด่านที่ทุกคนได้ EP เท่ากันต่อให้ มีคนใดคนหนึ่งอ่ะในทีมอ่ะยิงไป100,000ใช่ป่ะแล้วไอ้ Challenger 2อ่ะไม่ยิงเลยสักนัดหนึ่ง damage 0ก็ได้ EP เท่ากัน เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าไอ้ลง raid เนี่ยแหละเป็นอะไรที่สนุกมากสำหรับ Challenger 2 ATDU ด้วยความว่ามันเป็นรถถังสายวิจัย tier 10แล้วเนาะที่แข็งที่สุดในเกมแล้ว มันเลยค่อนข้างจะสบายครับ แต่ก็ใช่ว่าจะดีทุกด่านนะบางด่านที่เราต้อง ทำเวลา Challenger 2 มันจะลำบาก มันเพราะฉะนั้นก็ต้องคุยตกลงกันให้ดีครับว่าใครจะได้รถถังอะไรเนาะ เราก็คอยเติมตำแหน่งให้กันตลอด แต่พอเราเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ยากครับ หาคนลงเปลี่ยนรถไปเรื่อยเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็เล่นเป็น ตีผมก็ลงคูณ10ทุกวันพฤหัสอะเนาะมันก็เลยสบายๆครับแต่ก็อาจจะมีเฟลบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องแปลกใจครับมันคือเรื่องธรรมดา บางทีก็พลาดกันได้บางทีก็จังหวะไม่เป็นใจ โอเคไม่มีเป้าให้ยิงเลยคือข้อเสียของไอ้ด่านปกติเนี่ยก็คือมันต้องแข่งกันทำ damage ใช่ป่ะเพื่อเอา EP เพราะฉะนั้นไอ้ Challenger 2 ATDU เนี่ยมันไม่ค่อยทันชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ค่อยได้กินอะไรเท่าไหร่ มาโชว์ความแข็งก็พอ <laughs> ยังไม่โชว์เลยแม่งเครื่องยิงแตกหมด แต่ก็ไม่เป็นไรนะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆว่าไปประกอบกับการตัดสินใจนะว่าชอบหรือไม่ชอบ นี่ครับรางกระสุนระเบิดครับผม แหมยิงทีระเบิดทั้งคัน <laughs> ไอที15ไม่เก็บเรียบเลย ตระกูล BABT กับ T15 มันโกงอยู่แล้วไอตระกูล Terminator ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวง มันโหดอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปคิดเยอะครับ บึ้ม นี่ฮะ ยืน tank ได้แบบชิวๆสบายๆเอาคันนี้ดีกว่ารางกระสุนอยู่ตรงนี้ นี่อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยครับ รางกระสุนระเบิดชนไอ้ปูนี่อ่ะชนปู ชนปูซัดฮันเตอร์ น่าจะหมดแล้วมั้งผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละ PLZ น่าจะไม่ยิงเลยมั้งเจอ T15 กับ T ไอ BMPT 72ไปเนี่ย <laughs> น่าจะไม่ยิงเลยแหละ แล้วด่านไม่ค่อยเอื้อด้วยไง เนี่ยครับหมุนป้อมมันก็จะช้าๆหน่อย ออกตัวก็จะอืดๆนะ เห็นป่ะมันออกตัวอืดๆเพราะรถถังมันหนักครับ แต่เวลาชนทีนี่สะใจอยู่นะเพราะว่ามันชนแรง น้ำหนักมันเยอะ มันมีรถถังไปส่งที่ไหนอีกเหรอเนี่ย โอเคเพื่อนไปเก็บแล้วไม่ต้องไปแล้วมั้งยังไงก็ไปไม่ทันครับ <laughs> ปล่อยเพื่อนเขาเก็บไปแล้วกัน เรียบร้อย
Good work, Black Company. We didn't stop them, but we certainly crippled their efforts to expand.
นี่ครับผมมาก็ทำ damage ไป 16,000 นะครับผมก็ไม่ได้แย่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมได้เหรียญ Blue Star ด้วยแสดงว่าผมได้ที่1ใช่ไหม ผมได้ที่1ครับผม ยิงไป 16,000 T15 ยิงไป 25,000 ก็จริงใช่ป่ะแต่ผม spot ไปเยอะกว่าครับเนี่ยผม spot ไป 10,000ผมก็เลยได้ EP เยอะกว่านะฮะ คือเล่น พวก ABT ทั้งหลายอ่ะผมแนะนำครับว่าควรจะใส่ทำยังไงก็ได้ให้ตาและการมองของเราอ่ะตาเราดีที่สุดอ่ะเท่าที่จะทำได้อ่ะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปอยู่แนวหน้า นอกจากแต้มยิงแล้วถ้าเกิดเรายิงเอาแต้มยิงไม่ทันใช่ป่ะเราเอาแต้ม spot มาแทนมันชดเชยกันได้เพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้ยังไงก็ได้แนวหน้าควรจะให้ตาเราเองมองได้ดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นมันจะสบายมากขึ้น EP จะได้เยอะ ต่อให้เราไม่ยิงก็ตามต่อให้เรารูด damage ไม่ทันก็เห็นป่ะผมยิงทัน T15 ให้ไหนอ่ะแต่ผม spot ไปเยอะกว่าผมก็ได้ แต้ม spot มาช่วยในการเพิ่ม EP ให้ โอเคมาเป็นไงบ้างครับผมกับ Challenger 2 ATDU Full Upgrade นะครับผม ประสิทธิภาพมันก็ถ้าถามว่าในด่านปกติมันโหดไหม มันก็โหดครับแต่ทีนี้ว่าไอ้รถถังคันอื่นอ่ะพวกตระกูล tank destroyer อย่าง T15 Armata BMPT 72ไอ้ซึ่งไอ้สองคันนั้นไปปืน autocannon ไง มันจะยิงไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะฉะนั้น ถ้าเล่นด่านปกติควรใส่ระยะการมองให้ดีที่สุดแต่ถ้าลง raid ก็แล้วแต่ชอบครับว่าจะใส่แนวไหนนะเพราะว่าระยะการมองใน raid มันไม่ค่อยจะเป็นครับผม มันก็จะเป็นแหละแต่มันไม่ถึงขนาดนั้น ส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับการจำครับผมว่าตำแหน่ง AI จุดนี้มันอยู่ตรงไหนควรจะทำยังไงก่อนเพื่อที่ตัวเองจะไม่โดนยิงตายซะก่อน คือไอ้ลง raid เนี่ย เราพยายามอย่าตายครับ คือเราต้องแบบคอยแบบเอียงรถรับ damage หรือจะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่ได้ให้ได้นานที่สุดอะเพราะว่าบางทีอะไอ้ลง raid เนี่ยมันต้องแคมป์บางทีต้องแคมป์ยืนต้องยืนให้ได้หรือ มี trick อะไรต่างๆ ก็ไปลองหาศึกษากันดูได้ครับ มันก็มีคนทำคลิปอยู่มั่งผมว่า แต่ทีนี้ผมอาจจะยังไม่ทำไง เพราะผมเองไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนไง เพราะว่าตำแหน่งในการเล่นมันค่อนข้างจะเยอะ หรือถ้าเกิดใครสนใจก็ ทักมาหาคอมเมนต์ที่ข้างล่างก็ได้ ว่าพี่ผมอยากลง raid เนี่ย เดี๋ยวผมให้ลิงก์ Discord ไปแล้วกัน ถ้าเกิดใครที่ทักมานะ หรือใครที่คอมเมนต์ข้างล่างก็นั่นแหละเดี๋ยวผมให้ลิงก์ Discord ไป ซึ่งจะลงทุกวันพฤหัสในตี้ผมอะใน clan ผมอะเขาจะลงทุกวันพฤหัส ซึ่งคนใน clan เขาบอกอยู่ว่าช่วยรวบรวมคนไทยมาเล่นอยู่ในเกมนี้หน่อยก็ได้ ถ้าเกิดใครที่เล่นอยู่นะ แล้วมีรถถัง tier 9ก็เอามาลงคูณ10ได้เดี๋ยวจะช่วยแบกช่วยดูให้ว่ามาเล่นตำแหน่งไหนได้บ้าง โอเค วันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกริ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะ วันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผม ไปพบกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ